วันนี้ไปกินไม่ไม่
เอาบวชจ้ะค่ะ
จ้าทุกคนไปกินหมูกระทะกัน
โอ้เรียนะ
อืมแล้วก็ห่างแล้วปะ
มีน้ำจิ้ม
เกินปุย
มี
เป็น
โอ้
กุ้ง
แล้วก็ได้ แล้วคนละแบตเลยปะ
ปรุงกันเนาะ ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะ
นายนี่ก็ได้นะ
ปรุงเด็กปรุงเด็ก
ปรุงแม่เสียเลย
ใส่อันนี้ก่อนแล้วก็ใส่ นี่น้ำปลานะ
อืม
ปรุงให้มันแซ่บๆเด้อ จะได้กระเตาอ่ะนะ
โดยอะไร เออ
จากกระทะ
จากกระทะ
เราปลาสาวๆนะจ๊ะทุกคนไปกินหมูกระทะกัน
<laughs> เออจริงทำจิส่งไปอยู่ ยากไปยากเลย
ตุ๊บวิยะ มันมีวิวด้วยเหรอ
ใส่อย่างแน่นะนะ
เจ้าแม่เตียง
เขาเขาเป็นเหรอนะ
อืมโจนอยู่ทุกอย่าง
เจมีปรุงงานพูดกันเลยไหมอ่ะ
<laughs> บ่ว่าเด้อ
อันเนี้ยบานะเด้ ปรุงมาเทือนเลยนะ
นั่นคันกินบ่หมดได้จ้ะ
แต่ละมันมันให้กับ
อี บายบายไปจ้าไหมจ้ะ จุ๊บจุ๊บ อืม ตัวเจอ ไงบายบายยาไปจ้าไป
จุ๊บจุ๊บอย่า
อือล่าได้ฮะ
เปิดจ้ะ เปิดเจอ
ประเดี๋ยวกระถาตัวเท่ากล้วยเรียงกาเรียงอยู่
เออ
แต่สิขาดอีเจลำบากจัดบ่ โจ้ให้
แทบที่จะอังจะเตาจะได้บอกที่ไหน
มันใจเลย เกินปุ้ยเลย
น้ำมีหายแทบจะแชงกระจาจะได้บอกที่ไหนได้
หม้อกระทะอยู่ใส่เนาะ
หมอกระทะอีใส่นอ
จะมีละออนช่วยเอิมแถวหน่อย
อุ้ยตายแล้ว โอ้ว้า
นี่เนี่ยเดอกับเบิร์ดทางตะบอลแต่ละกี่
แซ่บน้ำจิ้มคือแซ่บมากเลยอ่ะ
แม่น้ำจิ้มแท้เขียว
เพิ่มนะ เกียนแต่อยากเติมเมียน
อ่ะ
หาเอง
หม้อกระทะมา
หาเองเด้อค่ะ
แม่
กะขั้วเด้จะลืมหม้อกระทะ
อืม
แม่เกลือเลย
น้ำจิ้มเฮ็ดคือตัวเฮียนะ
แล้วไป
สิมึงดิ
อันใครวะ
แอมจอยปรุงแม่นไอ
ก็บ่เป็น
น่าปรุงแอมปรุงมันคือแล้วนะคือตัวกระยา
ปรุงนี่
กะขั่วเด้
แต่ตัวเด้แม่จะให้กูปรุงกูสิทาอะไรเด้แบบนี้
จะลืม แล้วองติดจอบมะนาว
มันคือละแบบใช่ปะ
บอกไว้ก่อน
ใส่น้ำอ่ะ ใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำมันก่อน โอ้ยโอ้ยไม่ ลวกโอ้ยดับแล้ว
เอาเลย
กะขั้วเด้ใส่ท่วมแล้วนะ
เรื่องเป็นระแบบยังไง
<laughs> ตั้งเอาเยอะเอา
เจ้ากาที่
อันทุกอย่างนะ
เอาถึงแม่ได้ไหม อารวาสเลย
โอ้โห จูนี่จู
จุกจุกเลยที่จะเอาของอะไรใส่ไป
เอาให้ไทยเอ็ดตามกูเอ็ดอะไรที่ของ
มันหมูกระทะนั่นจะตีตะเลง
มีแต่ผัก
ไปแล้วจะจ่ายจีไป
อืมถ้าจ่าคอเรา สุดยอด
ที่มันไปแอนจ้ะ
ไปนี่ยช่วยได้ไหนบอก
จิ้มจิ้ม
เปิดไปเลย
หมูกระทะ เขาพาไปกิน
ครั้งแรกของหมูกระทะ แม่ใหม่ไอ้ข้าวใหม่จะกี่รอบละ
เขา
จะตำรวจ ดูตะเกียบได้แล้วปะ
อเมน่าจะครั้งแรกได้ไหม
ตะเกียบได้ จอจอช่วยน่าเห็นแข็ง
บาเธอตัวไหนเบอ
บ่ได้มาเปโดนมันเลย
เขาใส่มาตะเกียบมาเป็นนะ มันก็เลยจะประมาณนี้นิดนึง ไม่
เออ
เคยกิน
เยอะเหรอ ใจเย็นๆค่อยๆย่างค่อยๆปิ้ง
แต่ขนาดทำไมตะเกียบได้เลย เปลี่ยนได้ไหม
ก็คือกัน
ก็คือกันนะเยอะ ของคือก่อยค่ะ อืมคือแต่เอลูกวยเอลู
<laughs>
เป็นไปได้เอามากัน แม่ลุงเสมาโก้ เป็นโกงเลย อันนี้